สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำประจำเดือนมกราคม 2567 โดยมีการจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำกว่า 27 รายการ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทองรูปพรรณโดยในครั้งต่อไปจะจัดจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสอนเจริญทรัพย์ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันเปิดจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีประจำเดือนมกราคม 2567 โดยมีทรัพย์หลุดจำนำที่นำมาจำหน่ายในครั้งนี้ทั้งสิ้น 27 รายการซึ่งส่วนใหญ่เป็นทองรูปพรรณเช่นสร้อยคอสร้อยข้อมือนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ช่างอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งนี้สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดให้มีการจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีในทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือน โดยเดือนมกราคม 2567 ตรงกับวันที่ 13 มกราคม 2567 ซึ่งการจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำเป็นการจำหน่ายหรือการประมูลปากเปล่าโดยผู้ที่ให้ราคาสูงก็จะได้ทรัพย์หลุดจำนำชิ้นนั้นไป โดยในครั้งนี้มีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมประมูลหลายรายการ โดยนางสาวสอนเจริญทรัพย์ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่าทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีเปิดบริการให้ประชาชนได้นำสิ่งของมาฝากไว้โดยให้ราคายุติธรรมและคิดอัตราดอกเบี้ยที่ถูกเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งสิ่งของที่ได้นำมาฝากไว้จะถูกเก็บรักษาไว้อย่างปลอดภัย โดยเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา สำหรับสิ่งของที่นำมาฝากไว้และไม่มาไถ่ถอนตามกำหนดปล่อยให้หลุดจำนำทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีจะนำทรัพย์ที่หลุดจำนำออกจำหน่ายทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือน โดยรายการทรัพย์ที่นำมาจำหน่ายที่เป็นประเภททองคำรูปพรรณจะจำหน่ายตามราคาขึ้นลงของราคาทอง ส่วนเจ้าของทรัพย์หลุดจำนำที่มีความประสงค์จะซื้อทรัพย์คืนขอให้มาติดต่อที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีก่อนวันจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำในวันและเวลาราชการ โดยในครั้งต่อไปกำหนดจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปค่ะ ส่วนเงินที่ได้จากการจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำเข้าสู่เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ